โอ้วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงเลยค่ะเพราะว่าเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของเราไปแล้วอะ
แทบจะ 24 เลยค่ะ ตลอดเวลาเลย
Twitter YouTube ประมาณนี้อะค่ะ
ด้วยกระแสวัยรุ่นอะเราเล่นเกี่ยวกับคริปโตอะค่ะสกุลเงินอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยถ้าแอปที่นอกเหนือจากการเงินก็จะเป็น Twitter ที่จะเล่นบ่อยๆกับ Instagram ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีเรื่องชาวบ้านให้เราแบบ สอดส่องนิดนึง <chuckles>
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือเราก็อ่านๆไปก่อนนะคะจริงไม่จริงไม่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็คงจะอยู่ได้แหละแต่ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงอะเพราะเหมือนแบบความสะดวกสบาย ที่เราใช้อยู่มันแบบหายไปอะ
ก็อย่างที่หลายๆคนคิดแหละว่าตอนนี้มือถือได้กลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว จะดูหนัง ฟังเพลง เสพข่าวก็ว่ากันไป แต่ในบางแง่มุมที่คนมักคิดไม่ถึงก็คือ โทรศัพท์มือถือกลับกลายเป็นช่องทางการเปิดรับเรื่องราวต่างๆอย่างอิสระ อิสระจนดูเหมือนจะเป็นดาบสองคมแห่งศตวรรษที่ 21 เลยทีเดียว
ถ้าไม่ได้ออกนอกบ้าน เราพูดตั้งแต่เด็กแรกเกิดจน อายุมากที่สุด ตื่นขึ้นมาทำอะไรถ้าไม่ได้ออกนอกบ้าน มือถือ ยังไงก็หยิบ เมื่อไรที่ขาดความรู้เกี่ยวกันกับ สื่อสารไร้สายหรือมือถือแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เขาสนใจเลยคือเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลย ไม่มีเรื่องของตัวเองเลยนะคะในมือถือ ไม่มีเลยนะ น้อยมากที่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง พอหยิบมือถือมาเพราะเรื่องคนอื่น ข้อที่ขาดสูงสุดเลยคือคุณธรรม ขาดความยั้งคิด ขาดความรอบคอบระมัดระวัง กดแชร์ไปทั้งที่รู้จริงหรือเปล่า คุณไปนอนปลายเตียงเขาเหรอ คุณอยู่ในเหตุการณ์เหรอ ไม่อะเขาเล่าว่า โอ้โหเนี่ยดูสิเขากดแชร์กดไลค์เขาโอ้โหเยอะแยะมากมาย สังคมไทยกำลังจะเป็นโดมิโนที่ล้ม เพราะว่า ข่าวไหนดีข่าวไหนที่เป็นเชิงบวกหรืออะไรเนี่ย เรา ส่งต่อกันน้อยมาก เหมือนกับว่าข่าวดีไม่ดัง ข่าวที่ดังมักไม่ดี ครอบครัวล่มสลายแล้วก็ครอบครัวล่มสลายเยอะมากขณะนี้หย่ากันเลิกกันทั้งๆที่รักกันนาน ให้รักกันปานจะกลืนกิน พอเวลานั่งโต๊ะกินข้าวต่างคนต่างก้มหน้าใส่มือถือถามว่าความรักนั้นจะยั่งยืนไหม ถ้าเราใช้คำว่าพอประมาณจับเข้ามาปุ๊บทานข้าวในบ้าน หรือเวลาอยู่ในบ้านต้องไม่จับมือถือกติกา สร้างความรอบคอบระมัดระวังภายในครอบครัว ไปเที่ยวไหนก็ตามมามือถือวางได้ไหม ธุรกิจอะไรมันจะ 24 ชั่วโมงไม่ใช่ รอยร้าวหรือความแตกฉานในบ้าน มีทุก วินาที สังคมมันเลวร้ายแค่ไหน แต่สังคมนั้นจะไม่มีปัญหากับเด็กเลย ถ้าครอบครัวนั้นแข็งแรง แปลว่าอะไร มีภูมิคุ้มกันที่ดี ถ้าคุณบอกว่าถือมือถือมากกว่า 12 ชั่วโมง เตรียมพร้อมตาย ตายอะไร 1 เศรษฐกิจ 2 อาชีพคุณ สักวันเขาเลิกจ้างคุณแน่ 3 อะไรอะครอบครัวคุณ คุณก็ไม่เหลือ สังคมก็ไม่เหลือ แต่สุดท้าย alone ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณธรรมไม่กอดตัวเองหรือไม่ปลุกตัวเอง ตื่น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 ว่าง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 หรือทำอะไรก็แล้วแต่เฮ้อกี่นาทีมันหมดไปอะ และในกี่นาทีนั้นคุณคิดงานสร้างสรรค์หรือว่าคิดเรื่องอื่นได้ไม่รู้จักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลักคิดอยู่ตลอดเวลาในใจ เราอยากรวยเรารวยได้เลย แต่เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าเรารู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน รู้วิธีการที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าวิธีการที่จะจัดการกับชีวิตภายใต้คำว่ารับผิดชอบ ซื่อสัตย์และแบ่งปัน ท้ายที่สุดเนี่ยชีวิตจะรอดหรือล่วง รู้จักตัวเองให้มาก รับผิดชอบตัวเองให้มาก
ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็อึ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอกลับมาคิดดูแล้วเนี่ย ก็มีความจริงหลาย ๆ อย่างเลยแหละ ถ้าพ่อแม่ลูก ครอบครัว หรือคนที่ทำอาชีพต่างๆอ่ะอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่พอดีอ่ะก็จะเกิดปัญหาซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตอนนี้มันเป็นยุคของความก้าวล้ำทางเทคโนโลยี